ในโลกที่เศร้าใจ ในโลกที่สิ้นหวัง ขอข้านำพลัง รักของพระแพร่ไป ที่ได้เคืองขัดใจ ขอข้าได้อภัย
บทเพลงผู้นำสันติ ที่บอกว่าในโลกที่เศร้าใจ ในโลกที่สิ้นหวัง ซึ่งเราก็เห็นใน วี ที อาร์ ว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆ ทุกคนนะบริโภค ทุกคนพยายามเอาสิ่งที่เป็นวัตถุนั้นมาทดแทนนะเพื่อทดแทนอะไรบางอย่างในใจ เรามีหน้าที่ในการนำสันติ เป็นทูตแห่งสันติ เป็นคนทำงานในสังคม ก็อยากจะฝากพวกเราในสองวันนี้ เรากำลังค้นหาคุณค่าทางศาสนา เพื่อออกไปทำงานกับสังคม เราไปอยู่ในสังคม เราไปทำงานในสังคม แต่ถ้าเรายังเป็นแบบ วี ที อาร์ ก็คือยังนะตามกระแสบริโภค เราก็คงไม่ได้ช่วยอะไรกับเขา เราก็คงออกไปคนหนึ่ง ถามว่าจะเปลี่ยนแปลงโลกได้ไหม อาจจะได้บ้างนิดหน่อย แต่เชื่อได้ว่าแบบฉบับชีวิตของเรานี่แหละ คำพูดของเราอาจจะช่วยได้นิดหน่อย อาจจะฟังแล้วเขาอาจจะคิดได้ ห้า นาที สิบ นาที แต่เชื่อแน่ว่าแนวทางการดำเนินชีวิตแบบอย่างชีวิตของเรานี่แหละ จะเชิญชวนพวกเขา จะดึงดูดพวกเขาให้หันกลับมาคิด หันกลับมาเพื่อจะหาความหมายของชีวิต หาความหมายของการดำเนินชีวิต หาความหมายที่จะอยู่บนโลกนี้ ขอให้การสัมมนาของเรานี้ได้ช่วยเราเป็นอันดับแรกในการที่จะฟื้นฟู ค้นพบคุณค่าต่างๆ ในแต่ละศาสนา ในสิ่งที่เรานับถือ เพื่อเราจะได้เป็นทูตแห่งสันติ นำข่าวดีของพระผู้สูงสุดไปให้กับคนในสังคม
เพื่อวิทยากรทั้งสามท่าน พระสังฆราชชูศักดิ์สิริสุทธิ์ โตอิหม่ามชวลิตบุหงา และพระดุษฎีอังสุเมธางกูล ขอพระเจ้าโปรดประทานปรีชาญาณและแสงสว่างให้ท่าน ทั้งด้วยวาจา ความคิดและชีวิต ให้เราภาวนาโปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าค่ะ
เพื่อภารกิจต่างๆขององค์กรเครือข่ายด้านสังคม จะได้มีศักยภาพและประสิทธิภาพในการทำงานเพื่อสังคม มีความพร้อมอย่างมั่นคงที่จะตอบสนองต่อกระแสสังคมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของโลกสมัยนี้ ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้า
สมชื่อยินดีไม่มีปัญหา ขาวสวัสดี ฉันชื่อยินดีไม่มีปัญหา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา สวัสดีค่ะฉันชื่อยินดีไม่มีปัญหา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา
งั้นงานพัฒนาเป็นความเชื่อที่มองเห็นได้ นะในรูปของความรัก นะเราบอกเราเชื่อเราเป็นคริสตชนหรือว่าเราเป็นคนศรัทธาชนมีความเชื่อในศาสนาเป็นพุทธเป็นคริสต์เป็นมุสลิม แต่ไม่เห็นช่วยคนเลยไหม ไม่เห็นมันทำอะไรสักอย่างเนี่ย ได้ไหมต่อไปนี้นะ และคุณค่าทางศาสนาต่อการพัฒนาอันนี้จะเข้ามาเรื่องจริงหน่อยละเรื่องใกล้ตัวนะ ในความรู้สึกของพ่อมีความรู้สึกว่าไง การช่วยคนอื่นเป็นการสร้างบุญ สะสมบุญของผู้กระทำโดยที่เรียกว่าพระเจ้าสอนว่าทำมือมือทำมือขวาอย่าให้มือซ้ายรู้ทำมือซ้ายอย่าให้มือขวารู้ ทำบุญอย่าทำบุญเอาหน้า นะอย่าทำบุญเอาหน้านะทำไปเรื่อยนะครับ แล้วการพัฒนา ต้องเคารพเกียรติศักดิ์ศรีของผู้รับการพัฒนา นะ ไม่ใช่ว่าไปแจกไปเรื่อยแจกไปเรื่อยมันแจกน้ำท่วมอ่ะ ไปถามความต้องการของผู้รับก่อน ไม่ว่าใช่เราเป็นผู้วิเศษไปจัดโครงการให้เขา เขาต้องควรได้อันนี้ไม่ใช่ ไปถามเขาก่อนว่าเขาต้องทำไม อยากได้อะไร ถ้าการให้ไม่ไม่ตรงกับสิ่งที่เขาอยากได้ก็ป่วยการเขาก็ไปทิ้งต่อ แล้ววิธีที่ดีที่สุดก็คือไม่ใช่ประชานิยม ต้องช่วยคนให้เขายืนได้ เข้มแข็ง แต่เราสังคมพัฒนาเราพัฒนาจิตใจมนุษย์ ยิ่งทำไปจิตใจเราต้องดีขึ้นยิ่งทำไปจิตใจก็ต้องดีขึ้น และเมื่อคนจิตใจดีทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น นะอันนี้เราต้องคิดนะถ้าเป็นหลักนะคิดว่าพวกเราเข้าใจดีครับ แล้วการพัฒนาต้องไปสองมาตรฐาน ช่วยเหลือให้ทั่วทั่วทั่วถึงและทั่วหน้า นะอย่าไปทำเพราะว่าคนนี้เป็นพวกเราคนนั้นเป็นศาสนาเดียวกับเราคนนี้เขาเป็นกลุ่มการเมืองกับเราอะไรเงี้ยพวกนี้พยายามที่จะลดไปนะพยายามที่จะลดไป หน้าที่ของพระศาสนาจักรก็คือ การช่วยมนุษย์ให้รอดพ้นทางจิตวิญญาณก่อนนะ ให้เป็นอิสระจากความโลภความเห็นแก่ตัว เพราะเราจะสร้างไปพร้อมกันคู่ขนานสร้างพระอาณาจักรพระเจ้ากับอาณาจักรทางโลกนะ ช่วยเหลือทางกายเท่าไหร่ก็ไม่พอ แต่ว่าเราจะต้องมีหน้าที่ถ้าพระศาสนาจักรไม่ช่วยคนให้เป็นอิสระจากความโลภและความเห็นแก่ตัวแล้วเราก็ถือว่าอันนี้ไม่ใช่หน้าที่ของพระศาสนาจักรเป็นเรื่องของกลุ่มการเมืองเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เขาจะต้องไปช่วยทางกาย นั้นอย่าลืมมิตินี้ นะมิตินี้เราจำเป็นจะต้องเนี่ยมาอบรมมามาเข้าใจดูนะ ให้เป็นอิสระจากความโลภและความเห็นแก่ตัว นอกจากนั้นเราก็ต้องช่วยมนุษย์ให้รอดพ้นทางกายที่เราทำอยู่เป็นหลักๆก็คือโง่จนเจ็บใช่ไหมโง่ก็ให้การศึกษานะ จนก็ทางสังคมพัฒนาพัฒนามนุษย์ไปเรื่อยนะการเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆเจ็บก็คือดูดูแลเรื่องสุขภาพอนามัยเรื่องของการ มีโรงพยาบาล นะนี่เป็นหน้าที่นะนี่พระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่สิบหกก็กล่าวไว้สมณสารสเปซันวีว่า ไม่ใช่เป็นวิทยาศาสตร์ที่ช่วยกอบกู้มนุษย์ แต่เป็นความรักต่างหาก ที่ช่วยมนุษย์ให้รอดพ้น กล่าวไว้อย่างน่าฟังมากนะ เราก็ใช้วิทยาศาสตร์ด้วยอะไรด้วยแต่จะคิดว่าวิทยาศาสตร์เป็นทางรอดทางเดียว ไม่ใช่ หัวใจมนุษย์ต่างหากหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักต่างหาก ที่จะช่วยมนุษย์ให้อยู่กันได้ในโลกนี้อย่างมีสันติสุขนะไม่แข่งแย่งกัน แล้วเวลาพูดถึงเรื่องของการ ทรัพยากรของโลกนี้ทรัพยากรของโลกมันมีพอสำหรับทุกคนแต่การที่บอกไว้ว่าโลกนี้จะไม่พอถ้าว่ามันมีคนที่ ตะกะ ถ้ามีคนที่โลภอยู่ และบางคนก็จะไม่ได้กินเพราะว่าบางคนมีมากเกินไปโลกนี้พระเจ้าสร้างมาเพียงพอถ้าเราแบ่งปันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แต่จะไม่พอถ้ามีคนอย่างนี้คนโลภอยู่ ไม่ได้กินวันนี้แต่คิดสำหรับปีหน้าคิดสำหรับเดือนหน้าโกยไว้เยอะๆอย่างนี้บางคนก็จะอดกินโลกนี้ก็จะมีคนอดอยากอีกเยอะนะ ปี สองพันสิบแปด จะเกิดหายนะภัย ถ้าคำพยากรณ์ของนักวิทยาศาสตร์เหล่านี้ไม่ผิดพลาด เพราะว่าความรุนแรงในโลกนี้ภัยพิบัติต่างๆมันถี่ขึ้นและมันรุนแรงมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นจำไว้นะเขาบอกว่าพยากรณ์มาแล้วตั้งแต่สึนามิเขาพยากรณ์แล้วตั้งแต่น้ำท่วมภาคอีสาน คราวนี้เขาตีไว้ที่ สองพันสิบห้า จะรุนแรงมากกว่าแล้ว สองพันสิบแปด มันจะเป็นหายนะภัย เพราะฉะนั้นเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้ง และเรื่องของอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้ามันเกิดวิกฤตอย่างนี้ ในหมู่บ้านของคุณอยู่ได้ไหมสามเดือนหกเดือนอยู่ได้ไหม ที่จะเลี้ยงประชากรในหมู่บ้านของตนสามารถจะเลี้ยงคนที่อพยพมาจากที่อื่นให้มากขึ้นได้หรือไม่เพราะฉะนั้นพื้นดินเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดและต้องบอกชาวบ้านไว้รักษาพื้นที่จนถึงที่สุดนะ แล้วคนไทยไม่ยึดมั่นในหลักศาสนาคุณธรรมเสื่อมครับ โลกของทุกวันนี้เป็นเรื่องของคุณธรรมเสื่อมนะ เรื่องของคอร์รัปชัน เรื่องของการชอบสบายขาดความเพียรความอดทนไม่ขยัน นะ นักการเมืองขาดความรับผิดชอบนะจะทำยังไงเพื่อเลือกตั้ง ให้ได้เป็นรัฐบาลเป็นรัฐบาลก็จะได้ใช้งบประมาณใช้งบประมาณก็จะได้เงินเข้ากระเป๋านะ อันนี้ก็ อะไรที่ทำให้คนแข็งแรงขึ้นได้ไม่ทำ แล้วก็การศึกษาที่เสื่อมถอยเอาละครับผมหมดเวลาอย่าไปพูดมันเรื่องนี้เลยครับ